ขึ้นไปแล้วครับหกชั้นจะหกชั้นลูกเล่นอะไรก็
ผู้ชนะเลิศสองคนนะครับมารับพระนะครับหลวงพ่อโสธร สำหรับอันดับที่สองนะครับได้แก่แม่บ้านสอนอท่าพระนะครับได้รับทั้งสิ้น หกหมื่นห้าร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับแม่บ้านสอนอท่าพระนะครับ หกหมื่นห้าร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับคณะแม่บ้านสอนอท่าพระนะครับ คณะนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะครับ ปีหน้า
ครับสง่างามครับปรบมือนะกับลูกพ่อบนครับ
สำหรับการหารายได้สำหรับปีนี้นะครับ
เยี่ยมพี่พี่นะ
บางท่านก็บอกว่า
ประเทศพี่น้องเลย
ค่อนข้างที่จะหาเงินยากนะปีหน้าปีนี้หลวงพ่ออวยพรปีหน้าคงจะได้เยอะ สำหรับรายรับ ใน
ครับหกชั้นเหยียบหัวสองตัวชูหนึ่งนะครับทีมงานลูกหลวงพ่อโบสถ์บน
รวมทั้งสิ้น
ครับสง่างามครับปรบมือดังๆกับลูกหลวงพ่อบนอีกสักครั้งครับ
ผ่านพ้นไปนะครับมาที่สองนะครับ
หกชั้นเหยียบหัว สองตัวชูหนึ่ง
ครับแล้วก็มาถึงคณะที่ห้า
อ้าวเด็กยอดมารับรางวัล